หลังจากนั่งเรือมาถึงแล้วนะครับ ถึงวัดเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ประมาณนี้ ที่วัดนะฮะ เป็นวัดพระลาน มี พระอาจารย์จำพรรษาอยู่สองสองรูป เดี๋ยวจะพาเขาเดินดูในวัดนะฮะ บริเวณวัด เนี่ยจากนั่งเรือมาจากโน้นนะครับไกลเหมือน ไกลเหมือนกันนะ ต้นทางที่เรามาอ๋ออยู่ไหนวะ มองไม่เห็นแล้ว มาไหว้พระศิวลีนะครับ ตรงนี้จะมี พระศิวลี สาธุนะฮะมาไหว้พระศิวลี นะครับ อยู่ที่วัดแห่งนี้นะฮะอันนี้น่าจะเป็นกุฏิหลวงพ่อพระอาจารย์ มีพระพระพุทธรูป อยู่ข้างบนนะ อันนี้ก็จะเป็นริมเขื่อน มีกุฏิพระอาจารย์อยู่ตรงนี้ น่าจะไม่มีพระอยู่ นะ สวยงามมาก ใครที่ไม่เคยมานะครับอยู่ที่บ้านหนองแปนอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบล ขึ้นมาดูบนพระลานนะ อันนี้ก็จะเป็นพระลาน อ๋อพระศิวลีนี้ขึ้นมาไหว้ข้างบนได้ครับ วัดพระลาน อืม เนี่ยเป็นลานกว้างๆแบบนี้เลย อ๋อที่นี่ใช้ อ่า โซลาร์เซลล์นะ โอ้กว้างอยู่นะ ทางนู้นนะ ก็จะเป็น ลานหินกว้างๆแบบนี้นะฮะ จึงเรียกว่าวัด ภูพระลาน ก็จะมีหินแบบนี้ เดินดีๆน่าจะมีอะไรสวยๆอยู่ข้างใน ประมาณนี้นะ อืม ข้างบนจะเป็นพลานหินแบบนี้ อ๋อมีรถด้วยเหรอ เข้ามาทางไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูรอบๆก่อน อืมพลานหินสวยมาก เนี่ย เป็นลานหิน อืม อ๋อเป็นอย่างนี้ ถ้าฝนตกน้ำก็จะไหลลงมาตรงนี้นะ เป็นน้ำตกเลยนะเนี่ย อืม อืมเดินดูรอบๆกัน นี่ฮะ โอ้ก็จะเป็นคล้ายๆที่พักสงฆ์ เอ๊ะแล้วรถเข้ามาทางไหนเนี่ย ดูก่อน อืมตรงนี้จะเป็นวัดเป็นพลานหินแบบนี้ น้ำก็จะไหลลงมาตรงนี้เวลาฝนตกหนักๆอ๋อ เป็นรถกรมป่าไม้เหรอ อืมเนี่ย มีแม่ชีอยู่ด้วย ที่นี่ เดี๋ยวค่อยมาเดินดูนะครับฝั่งนู้นมีพลาน ไก่ ไก่ป่าหรือเปล่า มีแม่ชีอยู่ ไก่แจ้ไก่แจ้ ไก่แจ้หรือไก่ป่า โอ้เวลาน้ำมันก็ไหลมาลงตรงนี้ ถึงวัดแล้ว เดี๋ยว
ไม่เอามา
อืม มา
เป็นเดือน พอ
เนี่ย พระอาจารย์กับหลวงพ่อท่านจะ ตักอาหารทุกอย่างรวมกันในบาตร ใส่ไปในบาตร ทุกอย่างเลยนะตักรวมกัน เป็นป่าสายวิปัสสนาสายหลวงปู่มั่น วัดป่า จะตักทุกอย่าง รวมในบาตรแล้วก็ไปฉัน ทีเดียว
ขนาดไปเห็นอยู่ออกดอกเดียวก็ได้ เอาไปยังเถาลูกเอาทำไมล่ะ บ่ได้เมื่อไงที่สันนอนนี่เนาะ
ยายจะมาอยู่ไม่ยายไปหาเห็ดบ่
นี่ไหนไม่
ยายลี่
มาถึงที่ศาลาวัดแล้วนะวันนี้ก็จะมีถวาย อาหาร
อันนี้
เช้ากับหลวงพ่อ
เออไปล่าง
พระอาจารย์
ล้างพร้อมกัน
บรรยากาศในศาลาวัด
มาเพื่อไปยังเมื่ออย่าเข้า เบิ่งของอายุ
สิเมื่อยังจังไดล่ะแม่ว่าท่านหายอยู่
ไกลนี่
ให้แน่อยู่บ่ล่ะอันเนื้อมันออกอยู่บ่ฮะ
แพ้คนแหงอยู่ รถอยู่บัดนี้ก่อนก็ทันในเมื่อดอก
มันแห้งคือพาไป
อย่าฟ้าอย่าฟ้าพาไป
ว่าล่างแพ้กับลูกเพื่อนนั่นล่างให้ เขาเป็น
หมอบอกล้างเอง
ล่างเองแต่ว่าหมอบอกหมอสองสามหมื่นก็เอาไป ตรวจ
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
เบิ่งอยู่หั่นละ
เออยืนเบิ่งเอา
อยากกูมูแล้วเพิ่น
เป็ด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 
กันกับผู้ใดสิเป็นคนไข่ของมัน มันได้ไม่ยังโทรหา ไอ้ฮะนั่นนี่เด้อ
ล่างเองละ
มันนี่สิผ้ามันนี่สิแปะไปนี่
เอาไปเอาอุปกรณ์
เดี๋ยว พระอาจารย์
ปูมา
สันเขากำลังคุยกับพระอาจารย์อยู่
ปืนกับโอกาสมา
บ่ยากหรอกบัด เดี๋ยว ตาแต้นเอาผ้าพันผ้าพันใหม่ น้ำมันลาดเลย
สิเฮ็ดจังไดล่ะหลวงพ่อเฮ็ดสังฆทานที่เฮ็ดหยัง
ก็แล้วแต่เลย
ถวายธรรมดาแล้วเนาะ
ร้านถูกร้าน
เอามานี่
มาเขาว่าสังฆทานก็สิเขาว่า
ไปสังฆทานก็ว่าสังฆทานที่ล่ะ
อืม
ไปสังฆทานก็ดีเลย
นี่ ฮะยับเขามาพี่
แล้วล่ะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
มีไงแล้วมาอยู่มีแต่ไม่ใหญ่เฒ่า
โอ้นี่พิจรูปหลวงปู่หมันเนาะนี่เนาะแม่นบ่ ปู่หมัน
บ่งอยอีกตัว
บ่หัวแล้วแต่ว่าตัว
มันดังคือเก่าอยู่
ก็ดังคือเก่าแล้วมันก็เพิ่ม
บ่มันสังกะสีผมมาสังกะสีมันอ่อนมันบ่
มันมันตอกมันตอกบ่ติดใหม่บ่จักใหม่มันพอหน่อย
เพิ่มมาแต่ตี ตีเลยตี
ตุ่มต่ำตุ่มต่ำเงิน
ต่ำบ่คือเก่า
ส่วนมันส่วนมันเพิ่ม
เออมันอ่อน
ส่วน
ของแผ่นเรียบเนาะมันสังกะสีลบ
พร้อมแล้วเนาะเตรียมตัวครับ ผมมีขนมใหม่ละเอาอาราธนาเลยเนาะ
เออเออเออเอาง่ายๆเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมพุทธิ
เนื้อปวด
เพิ่นว่าได้ขาดนาศีลบ่
ไปพระราชินี
โอ้ยผม บ่ทันได้อันนี้ปู่
บ่
บ่ได้ใส่กันเว้ย
อันนี้ขัดสมาธิบ่ได้ได้
นั่งสบายครับ ปู่ตั้งจังสันครับ
ความแข็ง
มาเนาะมันก็ลืม
น่าตั้งใจรับศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
โอ้ตอนเฮ็ดแต่ย่อบ่โต
เอาใช้ใช้ใช้โซ่
โอ้
สาวมันมาเลยสาวตัวนี้
ข่าวก็ถึงเดียวกันโอ้มันสองคูณนิ้วแม่นบ่อยู่หั่นพ่อใหญ่นี่บ่แล้วตัวนี้บ่
เออเออ
มันก็สองคูณนิ้วบ่ล่ะว่านี่
หลวงปู่มันเอียงนี่ครับ
น้ำมักน้ำน้ำมักเห็ด
เอาเหรอ
กินเมืองที่ล่ะตัวนี้อันทับบ้านหู
เหรอ
ทับมันหูตัวนี้ตัวนี้เป็นเห็ดดินจือ
เฮ็ดเลนจือ
เห็ดในผู้เฮานี่ล่ะ
เอาเหรอโอ้
เห็ดออกในต้นไม้ต้นตอกในผู้ในยังเฮานี่นะ
ครับ อันนี้เฮ็ด
ตัวนี้เห็ดอันเป็นทับมันหูเขาทับมันหู
สามมันหู
มันเกิดอยู่ในต้นไม้ตัวนี้
อืม
เกิดมันจับแตกอยู่เลย
ครับ
มันอยู่ใต้ก้อนจับอยู่ใต้งาหน้า
อืม
คือคือห้างผมเขาจับ
อ๋อมันจะอยู่ใต้มันงามันมีงาไหมบางที
อยู่ที่
ครับ
จับอยู่ใต้
ครับ
แตกอยู่นี่หัวนี่ละ
มันรักษาอย่างใดซอยอย่างใด
รักษาได้หลายอยู่แล้วหลายโลกอยู่พูดถือ
ดอกดอกมาจะปีแล้วครับเนี่ย
มุ้ยดอกมานี่ได้ได้ปีหนึ่งแล้วพรรษาหนึ่งมา
ครับ อันนี้คือกัน
ตัวนี้ตัวนี้ดองพวกเขาพรรษา
ครับอืม
ช่วงเขาพรรษาโปหาเฮ็ดมาดอกช่วงเฮ็ดออกเลือดเก่าเลือดทิพย์นะ
ครับ
เฮ็ดมันนี่มันออก
อืม
เดี๋ยวนี้ยังกำลังออกแต่บ่
ทิ่มได้มันบ่เนี่ย
ตัวนี้เขาเอามาแต่ผู้เอามาให้
อ๋อ
ครูบาเอามาให้โดยมากมันหายากมันบ่มี
กินได้มั้ยครับ
ได้กิน
อ๋อ แต่ละแก้วเล่า
นี่ได้แก้ว
เอ๊ะ
เปิดฟ้าตาเกาเลยมันกอกมันบ่ไหล
กินได้ทันทีเลยมั้ยครับ
แม่น
อ๋อกอกบ่ไหล
กอกบ่ไหลกอกกอกมันตันนี่นะ
อืม
นี่มันเปื่อยมันตัน
ตัวนึงพ่อบอก
ชิมโอ้ตักเอาเลยบ่ครับ
แม่น
ปูมีปากกาอยู่ปู
ผมลงผมลง
คมลง
ผมลงอืม เมื่อ
หมดหมดหมด
เขา
สองสามสี่ห้าหก
มันมัน หอมกาแฟ เพราะว่าได้ต้มน้ำร้อนนี่แล้วจะต้ม
เขาบ่ได้ใส่ปานนั้นบ่ไงเขาก็ถือเอาลงมามันก็สิอยู่ประมาณนี่
จุ่มลงยังสีเลยบ่ครับ
แม่น
นี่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 
เออเออเออ
ปูเด้อ โอ้อยู่แนม มันเขาก็จะเอาตัวนี้ตัวนั้นบ่ต้องไล่สองตัวนะ
หลายผลเนาะ
ไล่ตัวนี้ลงมานี่
ก็บ่บ่ต้องกินหลายเนาะ
เพราะมันส่วนมาไกลเลยนี่
แล้วแล้วแต่ละล่ะเบิ่งสิต้มให้ฉันกาแฟ
เพราะว่าตัวนี้มันบ่บ่กว้างคือตัวนั้น
โอ้อันนี้ใส่ใส่ต้มจันกาแฟก็ได้บ่ครับ
หนึ่งสอง
บ่แล้วน้ำร้อนนี่
สามสี่
อ๋อน้ำร้อนนึกว่า
น้ำยาแล้วพอต้มน้ำยาเหมือนกัน
สี่ตัว
อ๋ออันนี้เป็นน้ำยา
ขาวมัน เออ
อันนี้ใส่ใส่อีหยังครับใส่น้ำเปล่าๆบ่
ไอ้ช่วงนี้เอาเอามา
บ่แล้วน้ำเปล่าน้ำฝนสะอาดที่
ใส่น้ำฝน
ใส่น้ำฝนแล้วก็เป็นน้ำตาล
เออ
น้ำตาลเฮา
เออแล้วแต่
ธรรมดาเฮา
ลองชิมดูนะครับ
แมนเออตัวมาต่อนะ
เห็ดพันรูบ่หรือเห็ดหยังก็เห็ดเห็ดเห็ดอีหยังก็เพิ่น
เฮ็ดลิ้นจือ
เห็ดลิ้นจือ
ตัวนี้เฮ็ดลิ้นจือตัวนี้สามพันหู
อันนี้ สามพันหู
แม่น
สามพันรู
สามพันหู มันมีอยู่สองงานมา
ครับ
แต่ว่ามันแห้งแล้วเขาขายโลหนึ่งหกร้อยบาท
อ๋อ สองอันมา
ผู้ว่าสิไปถือมาเติมนี่ละ
อ๋อ
ผู้บ่หันถือว่ามันแท้
ครับ
สีดาอยู่ให้ลูกพาไปบ่ได้พาไป
อืม
พาไปก็สิถือเอาอยู่
มันออกเปรี้ยวๆนะครับ
แม่มันเปรี้ยวมันมันโดนนะของ
อืม
ใหม่ๆมันสิออกหวานรสหวานนะ
อืม
เรื่องพ่อเป็นผมไง
อันนี้ก็รสชาติคล้ายๆกันปะ
แม่นบ่
คนละอย่างกันอันนี้เห็ดลิ้นจือ
คนละอย่าง ที่มันตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เปิดกอกได้อยู่ตัวนี้
ลองลองชิม
อย่าลืมเด้อรถเชื่อมกล่องหนึ่ง
มันออกเปรี้ยวๆครับ
รวดเรื่อง
มีอยู่บ่ปู
ออกเปรี้ยวๆนะ
บ่โอ้
เป็นเห็ดดอง
ดีก็ซั่นสิบ่ได้ซื้อ
ลองชิมตรงนี้ดูนะครับ
ไม่ แม่นนี่เครื่องที่สอง
คนละอย่างกันนะ
เครื่องบ่
อืมคนละอย่าง
เครื่องเนาะ เอออยู่เครื่องอยู่เครื่องนี่ไงแม่แม่
อันนี้น้ำ
สามคนอีกคนก็หนึ่งตัวหนึ่งเศษเนาะ หนึ่งเศษเนาะ เออ สองคนนี่
อืมอันนี้จะออกหวานๆ
อืมตัวนั้นหวานเนี่ยตัวนี้
เปรี้ยวนิดนึง
เออ
เปรี้ยว
เอาเกลือไว้บ่
ทั้งคนก็เอาปนกันก็ได้
เขาบ่ได้ต่อซัวเดียวมันไข่
ไม่เปลือก ใช้ไว้นะ
มันแต่ต่อเนี่ยแต่ต่อแล้วล่ะ
กินนะ
อืม
มันเป็นของธรรมชาติ
ครับ
หกเจ็ดแปด
กินข้าวแช่ได้เลย
ตัวหนึ่งมันสิได้อยู่สามตัว
บอครับอืม
นอนรับ
บำรุงร่างกายเนาะครับ
ตัวความยาวมันหกเมตรล่ะหกเจ็ดแปด
แม่มันรู้ร่างกายแม่
เออ
แล้วเขาจะได้ตัวมาได้หนึ่ง
หาจุดตัวตัวมันน่ะ
น้ำมันขึ้นมาถึงบ่ครับน้ำตอนน้ำได้หลาย
ถึงถึงอยู่ถึงเขาพัดปูมาอยู่นี่น้ำเขามานี่สามปี
ถึงพื้นแล้วบ่ครับ
ถึงปีละเพียงเพียงเพียงน้ำตีเอานะ
โอ้ ตอนน้ำได้หลายเนาะ
เออพอได้ถ่วงน้ำตีเนาะ
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวบ่ปู นี่มาถวายนั่น
แม่น
พระอะไรมาหามให้
หลวงปู่อยู่ในถ้ำนะครับ
หลายคนอยู่
บ่
เป็นว่าที่นอนเป็นก็เลย
ทางเดินมา
เออนอนเนาะ
หามาเป็นนอนของเที่ยนะ
เดินเข้ามาแบบนี้
ตั้งเจ้าของเป็นเหตุเที่ย
อุ๊ย ในถ้ำแบบนี้เลย นะ อืมกิน สมุนไพรดองกับหลวงปู่เมื่อกี้ ก็รู้สึกดีขึ้นนะ สวยน่าอยู่มาก ข้างบนก็ เป็น ลานหินโผล่ออกมา เวลานั้นฝนตกน้ำตกจะลงตรงนี้ ปู่ก็ชาวบ้านก็เอาสังกะสีมาทำให้ เนี่ย ทำหลังคา
นี่ หลวดหลังนี้เป็นน้ำมาหาอยู่กองนึง
มีอยู่มีอยู่ปูมี
มี
ตัวช่วงไม่ต้องเอา
บ่อยู่หันก็มีอยู่คันบ่
บ่
น้ำมันหยุด นี่ห้างเอียงนี่
ตัวเก่านะเอาไว้นี่ถ้าก่อน เฮ็ดไปแล้วจัง บ่บ่เลิกก็สร้างบ่ได้เลิกบ่ได้บ่ต้องเลิกบ่ได้เอาไว้จอดเรือนี่ เออเอาไว้จอดเรือหาเฮ็ดพวกแม่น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 บ่นี่เรามุ่งแล้วคือแล้ว
วัดถ้ำพระลานใหญ่อ๋อวัดพระลานใหญ่ วัดถ้ำพระลานใหญ่
แกนะสิทำลายให้ใหม่
เดินทางกลับแล้ว
เพราะว่าไปโดนเจ้า
นี่โดนอยู่นี่ ไม่ได้เรียนซ้ำ
กลับแล้วนะคะ มาเด้อแม่ไปกลับบ้านเด้อ งานกระหม่อมแต่แม่ก็เป็นจะสร้าง อันข้าวเมานั่น
มวนปะ มวน
ร้านเรา ราคามันดีไม่รู้โลก นี่ไม่ได้สร้างกันได้สร้างกัน
อย่ามาสุดลง ขาดมันนี่ให้สุขภาพดีขึ้น ก็ต้องแล่น
เดินทาง
เพื่อน
นะครับ
ตีเอาตัวไปเฮ็ดเสือที่นำเรา
กิโล
ก็คุณนั่นก็ผู้นี้บัดนี้ อย่าเอื้องตีมันว่า ยังบอกยังกะไห้บอกซื่อๆกะไห้ ป่าไปหายากอบน้ำแล้วยากอบไข่
เออ ด้านนั้นก็คือ ด้านนั้นหน่อย เออเอาเอาเอาอันนั้นมาให้ได้กำลังขี่เรือออกไป
นะหมายปลายทางอยู่ตรงนู้น
บอกเรามาซอยเดียว
เออ
เอาอย่างเด้อ
ไว้ใจชอบไว้เป็นเก่าว่ามันอยู่ใน มันไปอยู่เนี่ยว่าเงินเก่ามันอยู่สี่พันแล้ววะ เออ เอออยู่วัดมันใส่บ่ได้มันแกงเขาเอามันหลัง แกงมันก็
จะมีบ่ล่ะ
ลูกหมูมีเยอะอยู่เนาะ ว่านี่ลูกหมูยังเลยมาเนี่ย มันมันอยู่เรื่องมันก็มีก็บ่ได้ใส่หน้าแต่ผมเข้าไปยังใหม่ ยังนี่
แบตเบิร์ดเว้ย
มันจะง่ายใส่ใบหน่อยยัดไปก็
นู่นนะจุดหมายปลายทางอยู่นู่น
ได้ที่ตลอดแล้ว